เราอยู่ในห้างกันจริงด้วย
กลางลูกเริ่มเลยนะ วันนี้มาร่วมแบรนด์ยังไงบ้างกับยีน
ของหนูก็คือส่วนของแบรนด์วราอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมส่วนของบุ๊คก็เป็นนิยมยีนครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ถามไลฟ์สไตล์การแต่งตัวยีนเรามีวิธีเลือกยังไง
อุ้ยจริงๆหนูเป็นคนที่ชอบใส่ยีนอยู่แล้วแล้วแบบยีนมันเป็นคลาสสิกอะที่แบบว่าใส่คู่หรือว่าใส่ match กับอะไรก็ได้อย่างปกติอย่างวันนี้หนูก็ใส่ยีนกางเกงยีนแล้วก็ใส่เสื้อแบบเสื้อกล้ามมา
ของบุ๊คก็จะเป็นแนวแบบแจ็คเก็ตยีนครับผมแต่ว่าจะมีกิมมิคตรงนี้น่ารักมากครับเป็นแบบเหมือนเป็น pin ไว้ตกแต่งตามใจชอบเลยครับแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงคาโก้ครับผมก็จะเป็นกางเกงคาโก้ที่แบบใส่สบายใช่ไม่ได้หนักเหมือนแบบกางเกงคาโก้ที่เราแบบทั่วไป
กับยีนที่เราชอบมากมันต้องแบบ เนื้อผ้ายังไงเข้มอ่อนสีเป็น
เข้มอ่อน
ไม่ถือว่าปกติอะที่ใส่ใช่
ปกติชอบใช่ไหมถ้าสมมติชอบจะเป็นคนชอบใส่สีเข้ม
เออจำไหม
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราแบบดูแบบ
ขาวขึ้น
นั่นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่น่ารักมันจะทำให้หน้าเราแบบ
หน้าสว่าง
ออร่า
พุ่งออกมาใช
อ๋อออร่า
่
แต่ตอนนี้ก็พุ่ง
ออกโอเค
ใช่
อยู่แล้วเพราะว่าใส่ยีนของนิยมยีน
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ว่ารู้
ชมกันบ้างสิ
อ่ะเธอชอบใส่เสื้อแบบไหนเสื้อแบบไหน
ฉันชอบใส่แบรนด์วลา
อ่า
เออ
แล้วยังไงอะไรพุ่ง
แล้วอะไรพุ่ง
ไม่รอดนะ
ตัวสิตัวฉัน
สวยนะสวยสวย
เอ้ย
สวยสวยยังไงสวยยังไง
แน่นอนอยู่แล้ว
สั้นๆเลยเหรอไม่มีการดีไซน์ให้เพื่อนเลยเหรอ
ไม่สวยอยู่แล้วครับสวยอยู่แล้วใช่
อ๋อ
จริงๆ
จริงเขาก็สวยอยู่แล้วครับเพื่อนผมก็สวยอยู่แล้วครับ
ฉีดยามากเก่งมากหนู
เจ็บแขนแล้วแขนสั่น จริงพอใส่ยีนเนี้ยเรามีวิธีดูแลรักษายังไงบางอย่างบางคนเขาจะไม่ซักเลยแต่อย่างเรา
เออ
ถ้าเอาหลักความเป็นจริงก็คือไม่ซักเหมือนกันค่ะตากแห้งเอาหรือบางทีก็ถ้าจะซักเลยก็คงต้องไปซักแห้งค่ะเพื่อที่จะแบบถนอมเนื้อผ้าเขาไว้
อ่า ว่าเรา worry เรื่องแบบว่าทรงเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
บัวลูก
ถ้าสมัยก่อนบุ๊กไม่ค่อยซักเลยครับ
อ่า
ใช่จะตากแดดก็ไม่ค่อยตากเราจะห้อยไว้
โชว์
เราจะห้อยไว้ดู
ค่อยโชว์ ให้มันเป็นทรงนั้นไป
ดูแล้ว
ใช่
ให้ดู
มันยังไงมัน
แต่สมัยนี้เริ่มไม่ได้แล้วเพราะเริ่มคราบเกลือเริ่มขึ้นเริ่มไม่ได้แล้ว
คลาสสิก ทำไม
รอยมันเป็นลายมาแล้ว
<laughs>
ใช่ครับต้องซักบ้างครับใช่ซักบ้าง
เออ
ให้สองคนฝากเชิญชวนคนสนใจมาเดินกัน
ของแบรนด์แต่ละคนด้วย
มาอย่างงานวันนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็ของบุ๊คเป็นแบรนด์จากนิยมยีนนะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่ ใส่สบายครับผมแล้วก็มีลุคที่เท่เยอะแยะมากมายให้เลือกจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะอย่างของหนูนะคะก็เป็นแบรนด์ของวาร่านะคะอย่างวันนี้เขาก็จะมีแบบ collection for winter นะคะแล้วก็เป็นลุคที่แบบว่า quiet luxury ค่ะซึ่ง หนูไม่สามารถที่จะโชว์ได้ตอนนี้ก็คือเขาเป็นกางเกงที่แบบเป็นทรงที่แบบรับสะโพกเรา
ถ้าเป็นพี่พี่จะขยับเดินมาให้กล้องแทน
ใช่ได้นะคะ
ไม่ต้องมาใกล้พี่ present ต่อลูก
ค่ะก็แบบหนูเป็นคนที่มีสะโพกอยู่แล้วอะแล้วทรงเขาทำให้รับสะโพกหนูทำให้สะโพกหนูเล็กแล้วก็เอวกองคอเป็นเอส
เออ พี่ใส่แล้วมันเอวก้อนเลย
ก่อนพี่ใส่พี่ไปคลอดก่อน
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ไม่เป็นไรถ้าเรามั่นใจเราก็ใส่ได้
รักนิ้ว อ้าว จบแล้ว
ครับผม
<laughs>